อืม แล้วก็เอาปอนล็อก ถ้าใช้ลมบางทีกลัวมันพลาดไง เออ ตรงข้ามไม่แล้ว อ๋อโอ้โหเอา เอาอะไรไม้รองไว้หน่อยนะ อ๋อเอาปอนนะ
ต้องไปเรื่อย
ตั้งห้าสิบพอแล้ว ห้าสิบนิวตันเมตรอ่ะ เออ เอา ไม่ไม่เอาเอาอันนั้นเสียบนั่นไว้นะเพื่อเสียบแป๊บข้างล่างอ่ะ เพ่งเอาเหล็กงัดมาเสียบดิ นี่เสียบรูเนี่ยมันเหล็กงัดยาวอ่ะ นี่เลยนี่นี่นี่เหล็กแป๊บเนี่ย นี่นี่แป๊บเนี่ยเสียบไป เออเสียบรูมัน แล้วดึงขึ้นเฉยๆ พอแค่นั้นพอจับไว้เฉย จับข้างหลังดีๆหน่อย กดไปเข้าแล้วบ่ เออ เอออีกเท่าไหร่กี่ห้าสิบบ่ ตั้งเจ็ดสิบไป เออห้าสิบมันไม่อยู่ตั้งเจ็ดสิบเลย อ๋อ เจ็ดสิบก็ประมาณประมาณห้าสิบปอนด์อ่ะ ดูปอนด์เนี่ยข้างล่างมันมีปอนด์อยู่ข้างล่างเท่าไหร่ปอนด์ อันนั้นเจ็ดสิบดูข้างล่างเนี่ย ดูข้างล่างหมุนดูข้างล่างเลย ไม่เนี่ยเออเนี่ยปอนด์เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่
ห้าสิบเอ็ด
เออน่ะคันไปน่ะห้าสิบปอนด์น่ะ ตรงข้ามมั้ย ป๊อกป๊อก ล่าง อีก เออเพิ่มอีกสิบเนี่ย พอเพิ่มอีกสิบ แปดสิบอ่ะ เออเป็นประมาณหกสิบปอนด์ได้ไหม นั่นก็อยู่แล้ว เอออีกตัวหนึ่ง เออ เออ เออเอาด้ามแข็งขันดูดิเนี่ยด้ามแป๊บแข็ง เอาด้ามแข็งแล้วขันดู นี่ด้ามแข็งอยู่มือนี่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  อืมให้เข้าไป เอาเอาเหล็กงัดนั้นมาเสียบด้วยเหล็กงัดอ่ะเอาเป็นเอาเหล็กงัดมาดิ เออแล้วให้แป๊บเข้าไป นั่นแหละนิดเดียวพอเลยอย่าอย่าแรงมากแค่ตึงเหมือนคันน็อตล้ออ่ะ เออเหมือนเราขันน็อตล้อ เออลองลองดูประมาณนั้นแหละ นิดเดียวประมาณพอ พอแดงก็ยังไม่ได้ พอ พอตั้งปอนใหม่ตั้งไป ตั้งไปแปดสิบเลย แดงมันยังไม่ได้ ตั้งไปร้อยนิวตันเมตร เมื่อกี้เท่าไหร่เจ็ดสิบแล้วบอก ตั้งไปร้อยเลย ร้อยนิวตันเมตรยังไงก็อยู่ ที่เราไม่รู้ว่ามันข้ามเท่าไหร่มั่วก็ต้องเล่นอย่างนั้นอ่ะ อืม ร้อยอันนี้ร้อยเหรอ ประมาณแปดสิบปอนด์พอละร้อยนิวตันเมตรอ่ะเบาๆกดดูเบาๆก่อน ป๊อกป๊อก อ๋ออันนี้โอเคแล้วจบแล้วอะไรเงี้ย ต่ำๆหน่อยด้ามอ่ะ ไอ้เพลงยกไว้เดี๋ยว ยกตึงๆ โอเคอีกตัวหนึ่ง อ๋อ เช็คข้างนี้เลย เพลงจับไว้ตรงนู้นเลยไม่ต้องมา กดลงล่างนะเพลงกดลงล่าง อ๋อ อีกตัวหนึ่งสองตัวพอแล้ว อ๋อเอาน้ำแข็งขันทางนู้นดูอีกทีด้วย น้ำแข็งแบบเมื่อกี้ ขันแค่ตัวเดียวพอด้วย ตัวเดียวตัวบนก็ได้ตัวหนึ่ง ตัวล่างตัวล่างก็ได้ตัวไหนก็ได้ กดเบาๆกดดูดิมันตึงมือไหมตึงมือเราไว้ความรู้สึกอะ เบาๆไม่ต้องแรงมากพอ ตึงกันนะอีกตัวหนึ่งเนี่ยเพชรไป ใจเย็นไม่ต้องใจร้อนเพลงงัดไว้เบาๆพอตรงสี่ตัวเลยไป แค่ตึงมือเราพอแล้วไม่ต้องแน่นพอพอพอ ประมาณนี้นิดเดียวขยับนิดเดียวพอพอทางนี้เช็คทางนี้ด้วยกันพลาด เอาด้ามไปทางนู้นใหญ่ๆนะพอ สี่ตัวเลย พอหมุนล้อดูดิ เสียงดังแรงไหม หมุนดูไหม เสียงเป็นไง หมุน ไปหมุนทางนู้นไป เสียงเป็นไงข้างนู้น โอเคไหม พอแล้ว